วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการแก้สถานะเครดิตบูโรนะฮะประวัติเครดิตบูโรเนี่ยนะครับมันไม่ได้แก้ปุ๊บปั๊บได้ตามใจของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่บอกว่าบังบูโรลบบูโรชั่วคราวแบงค์มองไม่เห็นอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่าไม่มีใครทำได้หรอกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเสียตังค์เสียเงินเสียทองให้กับเรามิจฉาชีพแบบนี้นะครับมันไม่มีอะไรที่ทำได้แบบรวดเร็วทันใดเลยประมาณนั้นหรอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะมาดูกันว่า5ขั้นตอนสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าเครดิตบูโรเราไม่ดีแล้วเราต้องปรับยังไงมันไม่ใช่5วิธีแก้นะเพราะว่าข้อแรกเลยเนี่ย สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขสถานะเครดิตบูโรนะฮะต้องบอกว่าผมเคยทำคลิปประเภทนี้ไปในช่วงแรกๆของตอนที่เริ่มทำช่องนะประมาณเนี้ยผมคุยไปแล้วเมื่อประมาณ7ปีที่แล้วแต่ว่าเนื่องจากช่องผมเนี่ยคลิปเยอะมากนะครับคลิปน่าจะประมาณเป็นหลักพันน่ะฉะนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะหาไม่เจอนะเอาว่าผมก็จะใช้คอนเทนต์เดิมที่เคยทำไปแล้วนะครับมาทำใหม่ในอีกเวอร์ชันหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปไปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลักษณะที่มองไม่เห็นหน้าอะไรผมเลย <laughs> นะไปถ่ายทำเลยบ้าๆบอๆตามสไตล์คนเริ่มทำช่อง YouTube วันนี้นะครับผมจะมาใช้คืออย่างนี้ในหัวข้อนี่เขาบอกว่า5วิธีแก้สถานะเครดิตบูโรแบบเห็นผลจริงนะครับแต่ต้องบอกว่าถ้าใครหวังว่าจะมาฟังผมปุ๊บแล้ว คุณจะแก้ได้ทันทีปัจจุบันทันด่วนทันใจนะเป็นแบบ เทพทันใจนะอะไรเงี้ยที่ไปไหว้ที่พม่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะผมบอกเลยว่าประวัติเครดิตบูโรเนี่ยนะครับมันไม่ได้แก้ปุ๊บปั๊บแล้ว ได้ตามใจของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะฮะที่บอกว่าบังบูโรใช้คำว่าบังนะบังบูโรลบบูโรชั่วคราวแบงค์มองไม่เห็นอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่าไม่มีใครทำได้หรอกครับ นะไม่มีใครทำได้หรอกเชื่อผมเถอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเสียตังค์เสียเงินเสียทองให้กับเรามิจฉาชีพแบบนี้นะครับมันไม่มีอะไรที่ทำได้แบบรวดเร็วทันใดเลยประมาณนั้นหรอกนะ เพราะนั้นเนี่ยวันนี้นะมาดูกันว่า5วิธีแก้สถานะเครดิตบูโรเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่5วิธีแก้หรอกคือมันเป็น5ขั้นตอน สำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าเครดิตบูโรเราไม่ดีแล้วเราต้องปรับยังไงมันไม่ใช่5วิธีแก้นะเพราะว่าข้อแรกเลยเนี่ยเขาบอกว่า ให้คุณเนี่ยตรวจสอบข้อมูลเครดิตบูโรของคุณอย่างสม่ำเสมอเพราะว่าไงครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณดูข้อมูลแล้วเนี่ยคุณเช็คมาแล้วเนี่ยมันอาจจะมีการผิดพลาด ทางข้อมูลอันเนี้ยเราก็จะได้ไปชี้แจงกับธนาคารแต่ว่าต้องบอกว่าข้อมูลของเครดิตบูโรถ้าเกิดดูแล้วว่ามีอะไรผิดพลาดเนี่ยอย่าไปโทษเครดิตบูโรเขาอย่าไปว่าเครดิตบูโรเขานะฮะความผิดพลาดมันเกิดจากเจ้าหนี้นะครับส่งข้อมูลอะไรไปยังไงให้เครดิตบูโรเนี่ยเครดิตบูโรเขาก็บันทึกตามนั้นนะครับเพราะนั้นเครดิตบูโรเขาเป็นเพียงแค่ปลายทาง ฉะนั้นเราต้องดูว่าสถานะเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คเครดิตบูโรของเราดูสม่ำเสมอแล้วก็ ผมจะแนะนำว่าลองเสียตังค์เพิ่มนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเสียตังค์เพิ่มเนี่ยมันจะมี credit score ให้คุณดูด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีสกอร์ให้คุณดูว่าคุณได้แต้มเท่าไหร่ถ้าเกิดหลายๆคนที่จ่ายหนี้ตรงจ่ายหนี้ดีแต่สกอร์ไม่ดีเนี่ยผมบอกเลยว่าแปลว่าอะไรครับแปลว่าภาระหนี้คุณเยอะอันนี้จริงๆแปลว่าคุณมีภาระหนี้เยอะนะถ้าเกิดคุณลดหนี้ลงเนี่ยสกอร์ขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องตรวจสอบเครดิตบูโรอย่างสม่ำเสมอนะครับในแอปต่างๆมีเยอะแยะไปหมดก็ทุก6เดือนควรจะเช็คหรือไม่ก็ปีละครั้งอย่างน้อยนะครับผมเองก็เช็คเสมอนะฮะ ก็จะได้รู้เฮ้ยอันนี้เราพลาดไปนี่หว่านี่มันขึ้นมันโชว์เว้ยนะสกอร์ผมก็ไม่ค่อยดีหรอกเพราะผมมีผ่อนเยอะ <laughs> ผมผ่อนรถเยอะเอางี้เลยนะแต่บ่งบัตรผมมี2ใบแต่ว่าผ่อนรถเยอะนะสกอร์ผมก็ไม่ดีนะประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะต้องเช็คประวัติเครดิตบูโรเราทุก6เดือนนะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรตัวสุขภาพตัวเองนะแล้วตัวสุขภาพทางการเงินก็ทุก6เดือนจริงๆผมว่าปีละครั้งก็พอแล้วไม่ต้องทุก6เดือนปีละครั้งข้อ2คือถ้าคุณเช็คมาแล้วเนี่ยคุณมีหนี้ที่มีปัญหาเนี่ยที่เกิดคุณเห็นอยู่เนี่ยหนี้ที่มีปัญหาเนี่ยในนี้เขาบอกว่าให้ปิดหนี้ที่มีปัญหาให้เร็วที่สุดอันนี้ผมบอกเลยว่าการปิดหนี้ที่มีปัญหาให้เร็วที่สุดเนี่ย มันมี2แนวทางมันไม่ถูกต้องเสมอไปนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเช่นสมมติคุณมีหนี้บัตรเครดิตแล้วคุณจ่ายไม่ตรงคุณค้างจ่ายเขาสัก2รอบ2รอบบิลเนี่ยคุณยังไม่ถูกยกเลิกบัตรบัตรคุณยังใช้ได้อยู่แต่ในเครดิตบูโรมันจะขึ้นแล้วว่าคุณมียอดค้างชำระ60วันแบบนี้คุณไม่ต้องไปปิดหรอกนะถ้าเกิดคุณปิดจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะผมแนะนำอย่างนี้ถ้าคุณปิดบัตรจ่ายดีมาตลอดแล้วก็ จ่ายไม่ตรงเกิดอุบัติเหตุทางการเงินนะครับค้างเขา2รอบบิล แล้วเจ้าหนี้บัตรเขาก็โทรมาตามนะ ไม่งั้นจะยกเลิกบัตรนะคุณก็ไปเอาเงินจากใครไม่รู้มาปิดยอดที่ค้างปึ้งปรากฏว่าบัตรคุณก็ใช้ได้แล้วบังเอิญคุณไปได้ยินได้ฟังคนบอกเนี่ยบูโรจะเสียละคุณหาเงินไปปิดและยกเลิกบัตรเลยนะแบบนี้ดีไหมผมบอกเลยว่าไม่ดีครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอคุณปิดแล้วเนี่ยไอ้ประวัติไอ้บัตรใบเนี้ย เขายังไม่ลบออกจากระบบเครดิตบูโรนะครับเขาจะเก็บเอาไว้อีก3ปี กลายเป็นว่าสมมติหลังจากเนี้ยภายใน3ปีคุณไปยื่นกู้ที่ไหนก็ตามเนี่ยไอ้ตัวนี้มันยังไม่หลุดนะ กลายเป็นว่าเวลาเจ้าหนี้ไหนที่เขาเช็คบูโรคุณเขาเห็นเอ้ยคุณเคยมีประวัติบัตรเครดิตใบนี้เนี่ยนะคุณไม่ผ่อนชำระ2รอบบิล60วันแล้วคุณปิดหนี้แล้วคุณก็จะโวยว่าคุณปิดหนี้แล้วนะแต่ธนาคารก็จะมองว่าปิดหนี้แล้วก็ใช่แต่ประวัติมันเคยโชว์ว่าคุณเนี่ยเคยจ่ายไม่ตรงแล้วคุณก็ปิดยอดอันนี้เข้าใจแต่ การพิจารณาสินเชื่อความ common sense น่ะแปลว่าคือคุณไม่ใช่ลูกค้าที่ดีที่เขาอยากจะได้อะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนจะถามเราต้องแก้ไงวิธีแก้นะครับคือคุณต้องกลับไปปิดยอดที่คุณค้าง2รอบบิลแล้วคุณก็กลับมาใช้บัตรใบนี้ให้เป็นประสิทธิภาพเหมือนเดิมไปอีกอย่างน้อย1ปีนะอย่างน้อย1ปีนะครับให้เขาเห็นว่าที่1ปีที่แล้วเนี่ยเราเคยค้าง2รอบบิล แต่หลังจากนั้นเนี่ยเราใช้ปกติแล้วมา1ปี กรณีแบบนี้ถ้าเกิดคุณไปยื่นกู้ธนาคารอะไรก็ตามเนี่ยเช็คบูโรมาเนี่ยเขาก็จะเห็นประวัติใบนี้ว่าคุณเคยมียอดค้าง60วันแต่ปัจจุบันคุณกลับมาผ่อนเป็นเด็กดีแล้ว 1 ปีเขาอาจจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นคุณก็อาจจะบอกเหตุผลซึ่งผมไม่รู้เหตุผลแล้วแต่นะ มีอุบัติเหตุทางการเงินคุณพ่อคุณแม่ป่วยหรืออะไรก็ว่าไปแปลว่าคุณปิดหนี้และมีการแก้ไขและกลับมาเป็นคนดีแล้ว1ปี นะอย่างน้อย1ปี ถ้าคุณปิดเลยแล้วไปยื่นกู้ผมบอกเลยว่าไม่ work นะครับเพราะว่า กลายเป็นว่าเขาไม่เคยเห็นสิ่งดีของคุณ <laughs> เขาเห็นในสิ่งไม่ดีของคุณนะอันนี้คือกรณีที่1กรณีที่2ถ้าเขาให้คุณกลับไปจ่ายไม่ได้แล้วอ่ะคือคุณต้องปิดก้อนเดียวสถานเดียวอ่ะนะอย่างบัตรเครดิตอ่ะถ้าคุณไม่จ่าย2รอบบิลจาก3รอบบิลเนี่ยเขาอาจจะยกเลิกบัตรคุณแล้วอาจจะแปลงเป็นเงินกู้หรือเขาจะบอกว่าคุณต้องเงินมาเคลียร์ทั้งก้อนแล้วบังเอิญเนี่ยคุณเอาเงินไปเคลียร์ทั้งก้อนปิดเรียบร้อยนะแปลว่าประวัติเครดิตบูโรคุณเนี่ยตั้งแต่ไอ้เฉพาะบัตรเนี้ยตั้งแต่คุณมีมาย้อนหลังไว้3ปีเนี่ยจ่ายดีบ้างไม่ดีบ้างจนสุดท้ายถูกยกเลิกบัตรแล้วคุณก็เอาเงินไปปิดหลังจากปิดแล้วเนี่ยประวัติเครดิตบูโรคุณจะติดในระบบ3ปีหลังจากปิดแล้วนะเขาจะไม่ลบออกมันจะเห็นนะเพราะนั้นเนี่ยแบบเนี้ยกรณีแบบเนี้ยคุณกลับไปกู้ที่อื่นยังไงก็ไม่น่าจะผ่านนะครับถึงจะปิดแล้วก็ตามนะครับเขาจะเก็บไว้3ปีเพราะฉะนั้นให้ผมแนะนำว่าอย่าให้ถูกยกเลิกบัตรหรืออย่าให้ถูกยกเลิกสินเชื่ออะไรต่างๆแล้วกลับมาจ่ายเป็นคนดีกลับมารอบอีกรอบนึงจ่ายให้ตรงอย่างน้อย1ปีนะครับไม่มีวิธีแก้ที่เร็วเร็วที่สุดไม่มีต้องเป็นแบบนี้ใครหวังว่าเร็วๆไม่มีอ่ะผมบอกเลยไม่ต้องไปเชื่อด้วยนะไอ้บางบูลงบูโรเนี่ยบางอะไรบางอะไร <laughs> ไม่เข้าใจ นะครับอ่ะทีนี้ข้อ3เนี่ยรักษาประวัติการชำระหนี้ให้สมบูรณ์หลังปิดบัญชีที่มีปัญหาแล้วเนี่ยนะครับให้สร้างประวัติชำระบัญชีใหม่อ่ะสมมุติว่าคุณมีหนี้สินเชื่อบุคคลหรืออะไรก็ตามมีแค่อันเดียวมีหนี้แค่อันเดียวนะแล้วไอ้หนี้อันนี้ของคุณที่มีเนี่ยมันก็ไม่ดีด้วยไม่ดีไม่ตรงนะแล้วคุณปิดไปแล้วนะคุณปิดไปแล้วแล้วคุณจะรอ3ปีจนกว่ามันจะหลุดคุณรอไม่ได้นะถ้าคุณรอไม่ได้เนี่ยผมแนะนำว่าคุณต้องไปสมัครสินเชื่อบ้าบอคอแตกอะไรก็ได้ให้มันได้นะแต่หลายคนบอกว่าก็ประวัติตัวนี้มันไม่ดีไปสมัครสินเชื่อที่อื่นมันก็ไม่มีมันไม่มีใครให้ลองไปหาดูแล้วกันพวกนอนแบงก์อ่ะถ้าบางที่เขาให้นะผ่อนอะไรก็จุกกระจิกแล้วให้มันมีประวัติที่ไม่เคยดีเนี่ยมันค้างอยู่ไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณมีสินเชื่อก้อนใหม่นะครับแล้วผ่อนดีผ่อนตรงอย่างน้อยสัก2ปีไม่ต้องรอ3ปีคุณอาจจะกู้ได้หรือนะครับคุณไปทำบัตรเครดิตนะครับที่มีเงินฝากค้ำประกันนะเช่นมีเงินฝากอยู่100,000หรือ 30,000 นะไปทำบัญชีเงินฝากเอาเงินฝาก 30,000 ไปค้ำประกันเปิดบัตรเครดิตของตัวเองคือใช้หลักประกันเป็นเงินฝากอ่ะตอนนี้บางแบงก์ก็อาจจะไม่ให้แต่บางแบงก์ก็ให้แต่สมัยก่อนเนี่ยให้เกือบทุกแบงก์นะครับสมัยก่อนให้เกือบทุกแบงก์แต่คุณลองไปสมัครดูแล้วกันนะที่เคยสมัครกันแล้วผ่านๆแล้วก็จะมีกรุงศรีทหารไทยนะครับไทยพาณิชย์แล้วก็กสิกรนะครับมีเงินฝากค้ำประกันนะคุณลองไปหาสมัครดูแล้วกันเขาก็จะเอาเงินฝากคุณเนี่ยมาค้ำประกันหนี้บัตรเครดิตของตัวคุณเองอ่ะนะพอคุณได้ขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณก็ใช้บัตรเครดิตนั้นรูดจ่ายแบบเต็มบ้างไม่เต็มบ้างไม่เป็นไรแต่ว่าคุณต้องพยายามอย่าสร้างหนี้ให้มันเกิน 80% ของวงเงินน่ะใช้คำนี้แล้วกันนะวงเงินบัตร 30,000 ก็อย่ามีหนี้เกิน 20,000 เอางี้แล้วกัน นะพยายามเลี้ยงอยู่ให้ประมาณนี้นะครับ นะนี่คือสร้างเครดิตใหม่ถ้าหลังจากที่เราเน่าสนิทแล้วหลังจากที่เราเน่าสนิทแล้วปิดไปแล้วเนี่ยใช้เวลา3ปีมันถึงจะหลุดเพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่าง3ปีที่ต้องรอเนี่ยเราอาจจะสร้างเครดิตใหม่ขึ้นมาเลยก็ได้อาจจะไม่ต้องรอถึง3ปีแต่แค่ปีเดียวหรือ2ปีไปหาวิธีการสร้างเอาผมก็แนะนำว่าลองไปใช้เงินฝากค้ำประกันเปิดบัตรเครดิตแต่ตอนนี้อาจจะค่อนข้างยากแต่มีหลายคนยังทำได้อยู่ นะครับลองไปสอบถามธนาคารดูแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดกรณีแบบนี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่เช็คเครดิตบูโรนะครับลองไปหาวิธีการดูแต่นี่เป็นแนวทางหนึ่งซึ่งผมเองแนะนำหลายคนแล้วเขาทำได้นะครับอ่ะข้อที่4เนี่ยเขาบอกว่าคุณควรจะต้องหลีกเลี่ยงการสมัครสินเชื่อใหม่จนกว่าสถานะหนี้จะดีขึ้นนะครับคืออย่างที่ผมบอกว่า ถ้านะคุณมีหนี้หลายอันนะครับมีหนี้สัก3บัตรแล้วกัน2บัตรจ่ายเป็นปกติอีกบัตรนึงเป็นหนี้เสียแล้วปิดไปแล้วปิดไปละนะปิดไปละคุณก็จะเหลือ2บัตรคุณทำไอ้2อันนี้ให้ดีที่สุดทำ2อันนี้ให้ดีที่สุดอย่าไปสมัครเพิ่มแต่ถ้าจริงๆอ่ะเอาจริงๆแบบพูดแบบไม่รักษาน้ำใจกันอ่ะผมแนะนำว่าคุณไอ้ตัวที่ดีคุณผ่อนให้ตรงไปอีกและไอ้ตัวที่ไม่ดีปล่อยให้มันหลุดไปเลยดีกว่าปล่อยให้มันหายไปเลยนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคุณเนี่ยสมมุติว่าผ่านไปสักปีนึงหรือ2ปีเนี่ยคุณเริ่มอึดอัดแล้วจำเป็นที่ต้องกู้เงินแล้วแต่ไปเช็คบูโรขึ้นมาปรากฏว่าไอ้บัตรที่เคยมีปัญหามันยังติดประวัติอยู่มันยังเห็นอยู่ว่าเคยปิด แล้วเป็นหนี้เสียมาก่อนแล้วปิดแล้วแต่สองบัตรดี คุณทนไม่ได้ละคุณจำเป็นต้องกู้ตอนนี้ก็ลองไปยื่นดูแต่ผมแนะนำว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้นะผมก็ไม่กล้าฟันธงว่ามันไม่ได้ 100% แต่ว่ามันอาจจะยากแต่ข้อเสียของคุณถ้าในกรณีแบบนี้ที่คุณไปยื่นกู้ทันทีเลยเนี่ยคืออะไรครับคือสมมุติคุณไปยื่นปุ๊บเขาเช็คบูโรเขาก็จะเห็นว่าไอเนี้ยจ่ายไม่ตรงแต่อีก2อันเนี่ยจ่ายตรงเขาก็ไม่ให้คุณอยู่ดีแล้วเขาอาจจะบันทึกในข้อมูลอย่างผมเนี่ยมีเคยอยู่แบงก์มาก่อนจะรู้ว่าสมัครอะไรเข้าไปยังไงเนี่ยเขาบันทึกไว้หมดนะข้อมูลน่ะถึงเขาจะไม่ให้คุณเขาก็เก็บข้อมูลไว้นะบอกเลยถึงเขาจะไม่อนุมัติให้คุณเขาก็เก็บข้อมูลเอาไว้นะณวันนั้น statement คุณเดินยังไงคุณมีประวัติบูโรไงเขาเก็บไว้หมดนะไม่ใช่ว่าไม่อนุมัติเขายกเลิกทิ้งไปเขาไม่เก็บข้อมูลเขาเก็บไว้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติวันที่คุณไม่ไหวละคุณต้องไปกู้ยื่นเข้าไปนะปรากฏว่าเครดิตบูโรไม่ดีนะมีปัญหาอีก2อันดีก็ไม่ให้อยู่ดีเพราะอันนี้เคยมีปัญหาแล้วปิดไปละเขาก็บันทึกไว้ว่านายกเนี่ยนะมายื่นกู้วันนี้ นะ statement ใช้ได้แต่ว่าบูโรมีจ่ายดี2อันอีกอันนึงจ่ายไม่ดีแต่ปิดหนี้แล้วนะเขาบันทึกไว้อ่ะโอเคคุณก็ไม่ได้พอหลังจากนั้นเนี่ยคุณรอเวลาไม่ได้คุณจะไปยื่นกู้หลังจากที่บูโรมันไอตัวที่ว่าเนี่ยมันหลุดไปละคุณรอไปอีก1ปีปรากฏว่าในรอบ3ปีคุณกู้อะไรก็ไม่ผ่านไม่เป็นไรเดี๋ยวรอใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรอ่ะพอไอตัวที่มีปัญหาเนี่ยมันหลุดไปละคุณก็ไปยื่นกู้กับแบงก์เดิมที่คุณเคยยื่นเขาก็เช็คข้อมูลอ้าวคนนี้เคยยื่นมาเมื่อปีที่แล้วนี่ไอ้2บัตรเนี้ยก็จ่ายตรงดีเหมือนเดิมแต่อีกบัตรนึงที่เป็นหนี้เสียปิดไปแล้วมองไม่เห็นในบูโรแล้วไอ้เจ้าหน้าที่คนเนี้ยเขาอาจจะเขียนเรื่องก็ได้ว่าเมื่อปีที่แล้วคนเนี้ยเคยมายื่นกู้แล้ว มีประวัติจ่ายไม่ตรงแล้วแต่ปิดแล้วเขาอาจจะยื่นกู้แล้วส่งเรื่องมาให้หัวหน้าเขาพิจารณาอีกทีก็ได้ไม่ได้แปลว่าครั้งนี้คุณยื่นแล้วคุณจะผ่านฉลุยนะเพราะคุณเคยไปเปิดเผยตัวตนให้เขาแล้วไงนึกภาพออกไหมเหมือนเราอะครับเคยไปเปิดเผยตัวตนความนิสัยไม่ดีให้บางคนเขาเห็นแล้วอะแต่ผ่านมา 2-3 ปีเรากลับไปหาเขาใหม่แล้วเราบอกเขาว่าผมกลับมาเป็นคนดีแล้วครับ <laughs> นึกว่าไหมแต่ไอคนนั้นมันจำได้ว่าเฮ้ยไอ้นี่แม่งเคยเลวมาก่อนนี่หว่ากูจำได้เลยว่ามันเลวมาก่อนแต่วันนี้มันมายกมือไหว้สวัสดีเราแบบนอบน้อมถ่อมตนแต่มันฝังใจไปแล้วว่าไอ้นี่มันเคยเลวมาก่อนนึกภาพไหมแต่ถ้าเกิดเขาไม่เคยเห็นคุณมาก่อนเลยอ่ะย้อนหลังไปเขาไม่เคยรู้จักไม่รู้อะไรคุณเลยคุณมาถึงอีกทีคุณไหว้อ่อนน้อมถ่อมตนสุภาพเรียบร้อยเขาก็เชื่อแล้วว่าคุณเป็นคนดีเพราะเขาไม่เคยเห็นประวัติคุณ <laughs> ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยนะครับใช้คำว่าอดทนนะแล้วก็พยายามสร้างเครดิตที่มีอยู่เนี่ยให้ดีที่สุดไอสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะพยายามอดทนแล้วให้มันหลุดไปนะอย่างที่ผมบอกก็เช็คบูโรสัก6ทุก6เดือนทุก1ปีแล้วกันว่าไอสิ่งที่เราไม่ดีเนี่ยมันหลุดไปแล้วพอมันหลุดไปแล้วเนี่ยเราก็สบายละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ไข เครดิตบูโรให้กลับมาดีเนี่ยไม่ง่ายต้องใช้เวลาและความอดทนนะครับ ฝากกันไว้ตามนี้หลายคนจะบอกว่าโอ้ไม่มีประโยชน์คิดว่าจะมีอะไรทีเด็ด <laughs> ไม่มีทีเด็ดหรอกครับการแก้เครดิตบูโรไม่มีทีเด็ดหรอกนะไม่มีแต่ความเข้าใจที่ชัดเจนมากกว่านะครับก็สำหรับนี้นะผมอัดคลิปเนี่ยวันที่2มกราคม2568นะฮะก็ไม่ได้สวัสดีปีใหม่นะก็สวัสดีปีใหม่ผ่านคลิปนี้แล้วกัน <laughs> เพราะว่าไม่รู้ด้วยคลิปนี้จะออกเมื่อไหร่นะแต่ว่าสวัสดีปีใหม่ไว้ก่อนสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ